นี่คือสภาพการจราจรที่ถนนมิตรภาพบริเวณหน้าองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยช่วงกิโลเมตรที่ 36-37 อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับทางขึ้นนะครับที่ฝั่งปากช่องจังหวัดนครราชสีมาก็จะเห็นว่ามีปริมาณรถมากกว่าวันปกตินะครับซึ่งตำรวจทางหลวงคาดว่าในช่วงคืนวันนี้ประชาชนจะทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือบางคนอาจจะเลือกท่องเที่ยวทางภาค Esan เชื่อว่าน่าจะมีคนเดินทางกันเยอะนะครับ
ค่ะส่วนในช่วงกิโลเมตรที่ 61 นะคะ เขตตำบลขนงพระอำเภอปากช่อง หน้าโรงเรียนบุญเจริญวิทย์ ก่อนที่จะขึ้นทางด่วนพิเศษมอเตอร์เวย์ M6 เนี่ยประมาณ 5 กิโลเมตร ปรากฏว่ารถยนต์ก็เริ่มหนาแน่นแล้วค่ะ มีรถบรรทุกที่วิ่งเร่งนำสินค้าไปส่งก่อนวันหยุดยาวด้วยนะคะ
ขณะที่ช่องทางพิเศษมอเตอร์เวย์ M6 ช่วงกิโลเมตรที่ 65 ด้านหน้าศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์ตำบลหนองสาหร่ายกรมทางหลวงจะเปิดให้ใช้งานในช่วงเข้าพรรษาปีนี้นะครับเพื่อลดปริมาณรถสะสมแล้วก็จะเปิดให้ใช้ช่วงปากช่องสีคิ้วขามทะเลสอรวมระยะทาง 64 กิโลเมตรโดยขาออกกรุงเทพจะเปิดให้ใช้ 2 วันครับก็คือวันที่ 13 และ 14 กรกฎาคมและขาเข้ากรุงเทพจะเปิดให้ใช้ 3 วันก็คือวันที่ 15 ถึง 17 กรกฎาคมส่วนถนนสาย 24 โชคชัยเดชอุดมแยกถนนหักอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ประมาณรถยนต์ยังเข้า มาบางตานะครับแต่คาดว่าดึกวันนี้ปริมาณรถจะเพิ่มมากขึ้นครับ